วิธีการสร้างเงินสดแบบไม่ต้องกู้นะคะ เพื่อที่จะเอาเงินมาหมุนในธุรกิจทำอย่างไร วันนี้ลิต้ามีเคล็ดลับมาบอกค่ะ เปลี่ยนจากสินค้าหลังบ้านนะคะ ให้เป็นเงินสดค่ะ เราควรที่จะเคลียร์สินค้าหลังบ้านของเรานะคะ ให้กลายเป็นเงินสด วิธีการทำอย่างไรก็โดยการที่เรานะคะ เปลี่ยนจากสต็อกนะคะ มาทำโปรโมชั่นให้กับลูกค้า เราขายสินค้าตัวหลัก แล้วเอาสินค้าที่เรามีสต็อกอยู่เยอะ มาแนบทำมาเป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้า ให้ลูกค้าได้มีตัวเลือกเยอะขึ้นนะคะ ข้อที่สอง เราต้องเริ่มตามหนี้แบบจริงจัง ถ้าลูกค้าคนไหนยังไม่มีการชำระเงินเราก็ควรที่จะเริ่มโทรตามลูกหนี้อย่างจริงจังค่ะ ถ้าเกิดคุณปล่อยเอาไว้นะทำให้คุณนะคะ ไม่รู้ว่าลูกหนี้ของเรามีการค้างชำระไปแล้วนานแค่ไหน แล้วคุณก็ไม่รู้เลยว่ารายรับตรงนั้นมันหายไปเท่าไหร่แล้วนะคะ คุณก็ควรต้องเริ่มติดตามหนี้อย่างจริงจัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คุณก็ควรเริ่มมีข้อเสนอจริงจังให้กับลูกค้าที่เป็นหนี้ของคุณอยู่ ถ้าสมมติว่ามีการชำระหนี้กลับมา อาจจะลดเปอร์เซ็นต์ในการเป็นหนี้ให้กับเขา เพื่อให้เขานะคะ สามารถที่จะมีความสามารถในการที่จะผ่อนชำระให้กับคุณได้ทำให้กระแสเงินสดของคุณได้โฟลว์มากขึ้น ข้อสุดท้ายนะคะ เอาสินค้าที่เรามีอยู่นะคะ เอาออกมาขาย หรือเครื่องใช้สำนักงานบางชิ้นนะที่มันยังมีประโยชน์อยู่ คุณก็สามารถที่จะนำออกมาขายได้ หลักเกณฑ์ง่ายๆนะคะ ที่คุณสามารถสร้างกระแสเงินสดได้โดยที่คุณไม่ต้องไปกู้เพิ่มนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ มาติดตามสาระดีๆกับลิต้าได้นะคะ คลิปหน้าลิต้าจะมีสาระดีๆมาฝากอีก แล้วเจอกันนะคะ